ยินดีต้อนรับกลับสู่พอดแคสต์รู้ก่อนซื้อประกันที่ใช่กับพี่หน่อยนะคะ ใน EP ที่แล้วเราได้รู้แล้วว่าใครบ้างที่เหมาะกับการทำประกันชีวิต วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับแกนของประกันชีวิตกันค่ะ นั่นคือ 2 ประเภทหลักของประกันชีวิต ชั่วระยะเวลา versus ตลอดชีพ 2 ประเภทนี้ต่างกันยังไง แล้วเราเหมาะกับแบบไหน มาหาคำตอบกันค่ะ 1. ประกันชีวิตแบบชั่วระยะเวลา ลองนึกภาพตามนะคะ ประกันชีวิตแบบนี้เหมือนกับการเช่าความคุ้มครองค่ะ คุณจะจ่ายเบี้ยประกันในราคาที่ไม่สูงมาก เพื่อแลกกับความคุ้มครองในช่วงระยะเวลาที่กำหนด เช่น 5 ปี 10 ปี 20 ปี หรือจนถึงอายุ 60 ปี ข้อดีหลักๆ ของประกันแบบนี้คือ เบี้ยประกันถูกมากค่ะทำให้คุณสามารถซื้อทุนประกันสูงๆได้ เพื่อรองรับภาระหนี้สินใหญ่ ๆ อย่างหนี้ผ่อนบ้าน หรือเพื่อปกป้องรายได้ของครอบครัวในช่วงที่ยังมีภาระสูงอยู่ด้วยนะคะ แต่ถ้าคุณอยู่ครบกำหนดสัญญาแล้วไม่เสียชีวิต สัญญาก็จะสิ้นสุดลงค่ะ และไม่มีเงินคืนให้ ส่วนประกันชีวิตแบบตลอดชีพจะต่างกันค่ะ มันคือการซื้อความคุ้มครองที่อยู่กับคุณไปตลอดชีวิต หรือจนถึงอายุ 90-99 ปี แม้เบี้ยประกันจะสูงกว่าแบบแรก แต่ประกันชีวิตแบบตลอดชีพจะมีมูลค่าเงินสดสะสมอยู่ในกรมธรรม์ค่ะ ซึ่งคุณสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในอนาคตได้ ไม่ว่าจะเป็นการกู้ยืม หรือเวนคืนกรมธรรม์เมื่อถึงวัยเกษียณก็ได้ค่ะ ข้อดีของประกันประเภทนี้คือ มั่นใจได้ว่ามีทุนประกันรออยู่ ไม่ว่าจะเสียชีวิตเมื่อไหร่ก็ตาม และยังเป็นเครื่องมือในการวางแผนมรดกที่ดีเยี่ยมด้วยค่ะ สรุปง่ายๆนะคะ ถ้าคุณต้องการความคุ้มครองสูงๆในระยะสั้น เพื่อปกป้องภาระหนี้สิน ประกันแบบชั่วระยะเวลาคือคำตอบค่ะ แต่ถ้าคุณต้องการความคุ้มครองที่อยู่กับคุณไปตลอดชีวิต และอยากใช้เป็นเครื่องมือสะสมเงิน ประกันแบบตลอดชีพจะตอบโจทย์กว่าค่ะ ใน EP หน้าเราจะไปต่อกันที่ประกันสะสมทรัพย์ ซึ่งเป็นอีกประเภทที่น่าสนใจ และได้รับความนิยมสูงมากค่ะ อย่าลืมกดติดตามพอดแคสต์ของเรานะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ